ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MidnightMax Channel นะครับ คลิปนี้ MidnightMax ก็จะมาสอนวิธีการเล่นตัวละครของ tachi ซึ่งเป็นตัวละครที่หลายๆคนบอกว่ามันอ่อนมากๆนะครับ แต่ผมมองกลับกันผมมองว่าคนยังเล่นได้ไม่พอจนเข้าใจความสามารถของตัวละครแล้วก็รู้ skill ของตัวละครว่ามันควรจะเล่นแบบไหนนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแบ่งทุกอย่างที่ผมทดลองออกมานะครับ หลายตาประมาณ สี่สิบ กว่าตา แล้วก็เรียนรู้ว่าตัวละครมันควรจะเล่นแบบไหน แล้วก็ถ้าดูแล้วรู้สึกว่าจุดไหนเนี่ยมีประโยชน์ก็นำไปใช้ได้นะครับ คลิปนี้จะเป็นการเน้นนะครับสำหรับตัวละคร tachi ใน offlane นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย tachi ก็เป็นตัวละครที่เล่นยากพอสมควรนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ solo queue ในเลนนะครับ แล้วก็สอน combo วิธีการเล่น tachi นะครับ แล้วก็สอนวิธีการเดินเกมเวลาเล่น tachi ใน offlane นะครับ แล้วก็บอกเซต item นะครับที่ผมทดลองแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันเป็นเซตที่ดีที่สุดสำหรับ tachi ซึ่งไม่ค่อยซ้ำกับตัวละครอื่นๆเลยนะครับ สรุป skill นะครับ skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นการทำ damage ระยะไกลที่มี slow นะครับ skill สองจะเป็นการ dash ที่มี damage แล้วก็ ulti จะเป็นการกระโดดเพื่อทำ True Damage สามทีนะครับ แล้วก็นำคุณเข้าสู่โหมด True Damage นะครับ ซึ่งจะทำให้การฟันแล้วก็การใช้ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองของคุณเป็น True Damage ทั้งหมดนะครับ Passive นะครับ เมื่อเราทำ damage ใส่ศัตรูตามทิศต่างๆนะครับ เราจะได้รับสถานะหมอกขึ้นมานะครับ เมื่อเก็บครบ สี่ ก้อนนะครับ เราก็จะเข้าสู่โหมด True Damage นะครับ เหมือนที่ ulti ของเราให้นั่นเอง skill สอง สามารถให้เราได้ถึงสอง stack ด้วยกันนะครับ ด้วย damage ตอนต้นนะครับ ที่จะได้รับจากทิศที่ dash ไปตอนแรกนะครับ แล้วก็จะได้อีกอันนะครับ เมื่อเราทำการหมุนตัวมาฟันศัตรูนะครับ ก็จะได้ทิศที่ตรงกันข้ามกับตอนแรก แต่วิธีนี้เนี่ยในการใช้จริงก็ยังถือว่าไม่ได้ดีมากนะครับ เพราะว่ามันยังต้องเก็บอีกสอง stack เพื่อเข้าสู่โหมด True Damage นะครับ วิธีที่ดีที่สุดนะครับที่จะเข้าสู่โหมด True Damage และชัวร์ที่สุดคือการใช้ ulti ไปเลยนะครับผม combo ที่แรงที่สุดของ tachi นะครับคือใช้ skill ธรรมดาไปก่อนที่จะ ulti เพราะว่า ulti เนี่ยจะ reset skill ของเราทั้งหมดแล้วก็ฟันธรรมดาจนเก็บครบสาม stack หลังใช้ ulti เนี่ยมันจะทำให้เราใช้ skill หนึ่งได้แรงมากขึ้นนะครับ skill Challenger ที่เล่นได้บนตัว tachi ที่ผมแนะนำจะมีอยู่ สาม skill นะครับ นั่นคือ Execute นะครับ Flicker นะครับ แล้วก็ Roar นั่นเองนะครับ Roar ดีบนตัว tachi มากๆนะครับ นอกจากที่ cooldown จะน้อยกว่า Flicker ครึ่งหนึ่งนะครับ ยังให้ต้านทานสถานะถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อรวมกับรองเท้ากัน ซี ซี แล้วเนี่ย จะกัน ซี ซี แบบเยอะมากนะครับ จน ซี ซี ไม่สามารถทำอะไรเขาได้มากเท่าไหร่ แล้วหนำซ้ำยังให้ความเสียหายเพิ่มเติม สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันไป combo กับการที่เราสามารถทำ True Damage ได้มากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยังให้เรื่องของการฟื้นฟู เอช พี นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วยเรื่องของการ sustain ในเลนนะครับ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูในการ fight นิดหน่อยนะครับ skill Execute นะครับ ค่อนข้างดีเพราะว่ามันช่วยทำให้ tachi ทำ True Damage ได้มากขึ้นนะครับ แล้วต้นเกมมันก็ค่อนข้างมีประโยชน์ในการช่วยในการ Solo Queue แต่ว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยผมมองว่ามันใช้ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะครับ ตัว tachi เป็นตัวที่ skill หนึ่งและ skill อื่นๆของเขาแรงอยู่แล้วจนไม่จำเป็นที่เราต้องกด Execute แล้วบางทีเนี่ยการที่คุณต้องเข้าไปเอาระยะเพื่อกด Execute เนี่ยมันจะไม่ค่อยคุ้มนะครับ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะกดในขณะลอย ulti ได้อยู่นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยผมมองว่า skill ulti ของคุณแล้วก็ skill อื่นๆของคุณเนี่ยมันสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้อย่างไม่จำเป็นที่จะต้องเอา execute มาอีกแล้ว สุดท้ายเป็น Flicker นะครับ ใช้เข้า fight หรือว่าใช้หนีหรือว่าใช้ช่วยวาง skill หนึ่งก็ได้ แต่ส่วนตัวผมมองว่าตัว tachi เนี่ยมันมีระยะการพุ่งที่ไกลอยู่แล้วด้วย skill สอง แล้วก็ ulti ของเขานะครับ ฟัน สาม ทีก็จะได้ stack skill สอง ขึ้นมาอีกอันหนึ่งด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของระยะเนี่ย tachi สามารถใช้ skill สอง แทน Flicker ได้ทำให้ Flicker เนี่ยถึงแม้จะดีแต่ว่าก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควร tachi สามารถเข้า fight ได้เพียงพออยู่แล้วด้วย skill สอง แล้วก็ ulti ของเขา เพราะฉะนั้น Flicker ไม่จำเป็นครับ tachi สามารถเล่น rune ได้หลายสายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sword Assassinate แล้วก็ Prowess นะครับ ซึ่งไอ้ Prowess เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการที่เอ่อเราไม่จำเป็นต้องเอาเจาะเกราะขนาดนั้น เพราะตัวเราตี True Damage อยู่แล้วนะครับ เราเอาเป็นลด cooldown ดีกว่า แต่นี่ไม่ใช่เซต rune ที่ผมชอบเล่นที่สุดนะครับ ต่อไปจะเป็น Golden Body นะครับ แล้วก็ Spirit นะครับ แล้วก็ Prowess นะครับ เพื่อทำให้คุณถึกมากๆนะครับ แล้วก็ตายยากในเลนนะครับ อันนี้จะเป็นเซตของแท้งนะครับ หรือจะเปลี่ยนช่องตรงกลางเป็น Assassinate ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ Prowess เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นสายแท็กซึ่งสายที่ผมชอบที่สุดแล้วผมคิดว่าดีที่สุดคือสายซอสนะครับ แล้วก็ Assassinate นะครับ แล้วก็ช่องสุดท้ายเป็น Dragon Claw นะครับ Dragon Claw เพราะว่ามันช่วยทำให้เราตีป้อมแรงขึ้น แล้วก็ตีฮีโร่ในตอนที่เราไม่ได้อยู่โหมด ulti ได้แรงมากขึ้นนะครับ เซตนี้จะเหมาะสำหรับการ solo queue ในเลนมากที่สุดนะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียตรงที่นิ่มหน่อย แต่ว่าสามารถ kill ในเลนได้อย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามนะครับ ยกเว้นโอเมนนะครับ ผมยังไม่ได้ลองเจอโอเมน เพราะว่าโอเมนมี skill สองซึ่งลด damage ทั้งหมดที่เขารับนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย off ตัวอื่นๆ หลายตัวที่ผมเจอผมคิดว่ามันชนะได้ทุกตัวนะครับผม ถ้ายืนดีๆนะครับ ลูกแก้วสายเหลืองนะครับค่อนข้างดีเพราะว่าช่วยลด cooldown ultimate ของเรานะครับหอกเหลืองนะครับช่วยเวลาที่เราตีปกติเวลาไม่ได้อยู่ในโหมด ulti นะครับช่วยเราตีป้อมเร็วขึ้นแล้วก็ยังไป combo กับพลังแฝงที่เป็นสีแดงอันนี้ ซึ่งค่อนข้างดีกับตัว tachi นะครับอันนี้เนี่ยมันจะช่วยทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย tachi สายที่ผมเล่นเนี่ยก็คือจะให้เป็นสาย True Damage ที่ทำ damage กับเปอร์เซ็นต์เลือดไปด้วยนะครับจะทำให้ตัวละครนี้แรงมากนะครับแนะนำให้เอาขวานเหลืองมาด้วยนะครับมันช่วยให้เราทำ True Damage มากขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็จะเป็นเซต item ที่ผมชอบที่สุดบนตัว tachi ครับ แต่จริงๆต้องบอกว่า tachi เนี่ยมันเล่นได้หลายสายนะครับสายนี้ก็เล่นได้นะครับทำ damage แล้วก็ถึกขึ้นมานิดหน่อยนะครับให้มันสมดุลสมดุลนะครับหรือว่าจะเป็นสายแท้งไปเลยนะครับที่เน้นยืนนานๆนะครับแต่ก็ยังมี damage จากการทำ True Damage ด้วยเหมือนกันนะครับหนาที่เดียวนะครับถ้าเล่นสายแท้งนะครับ สายที่ผมชอบเล่นที่สุดจะเป็นสาย damage ล้วนนะครับ แล้วก็เริ่มแรกอัพ skill สองมาก่อนเพื่อที่เวลาที่เราถึงเลนแล้วเนี่ยเราจะได้ skill สองที่สอง stack นะครับ แล้วก็พอ creep หมดเนี่ยเราก็จะได้เวลสองมาเพื่อใช้ skill หนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับผมพลาดตรงที่ผมไม่ยอมกดรอก่อนไม่งั้นอันนี้เขาตายตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ ผมเสีย creep ในเลนไปด้วยตัวหนึ่งซึ่งถือว่าไม่ดีเลยนะครับ tachi สามารถเอามังกรเล็กได้นะครับ ตีให้ครบ สี่ ทิศนะครับแล้วก็จะเข้าสู่โหมด True Damage ซึ่งจะทำให้เราเอามังกรเร็ว ถ้าระยะเวลา ulti จะหมดนะครับแล้วไม่มีคนมาให้เราใช้ skill หนึ่งไปเลยนะครับ ถ้ามีคนมาเก็บไว้รอลาดมังกรนะครับ กลับไปเคลียร์เลนนะครับแล้วก็เตรียมตัวไปช่วยเพื่อนที่เลนมังกรนะครับ ก่อน ห้า นาทีแรกเนี่ยไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่เราจะต้องยืนแช่เลนนะครับ เพราะว่าป้อมเนี่ยมันเสริมเกราะนะครับ จะมีประโยชน์กว่ามากถ้าเราไปช่วยโซนตรงมังกร ซึ่งจริงๆ ตรงนี้ทูเลนต้องขึ้นมาเอามังกรได้แล้วนะครับ เพราะว่าจะได้มังกรกันทั้งทีมเลย แต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะ แต่งานหลักของเรานะครับยังคงเดิมๆก่อน ห้า นาทีก็คือมาวนๆอยู่เลนบนนะครับ แล้วตรงนี้ผมอยากให้ดูนิดนึงนะครับ ผมตั้งพอซื้อ item damage อีกชิ้นนะครับ แต่ไม่ได้กดซื้อ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำไมเทลอนาถไม่ตายนะครับ แต่จริงๆต้องบอกว่าไม่ได้ตั้งค่าไว้นะครับ ผมน่าจะตั้งค่า set item ก่อนเริ่มเกมไว้เป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่การตั้งค่าของ set item ที่ดีที่สุดนะครับ การตั้งค่าที่ดีที่สุดของ tachi ผมว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ หลักการคือให้ tachi ออก item นะครับที่เป็น damage นะครับ ชิ้นเล็กๆ ไปหลาย ๆ ชิ้นนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะทำให้ True Damage ของ tachi ต้นเกมสูงขึ้นมาเร็วนะครับ แล้วทำ damage ต้นเกมได้สูง มีเพิ่มโอกาสในการ kill solo นะครับ เพิ่มโอกาสในการ kill เวลาที่เขาไป gank ได้อย่างดีนะครับ ค่อยๆ อัพดาบเป็นสีเหลืองนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบออกดาบแดงนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่ซับซ้อนในการออก item มากที่สุดแล้วนะครับ ก็ย้ายดาบแดงนะครับมาเป็นช่องแรกเพราะเมื่อกี้เราเปลี่ยนดาบเหลืองสองเล่มให้กลายเป็นดาบแดงแล้ว ทีนี้เราออกดาบเหลืองเพิ่มมาอีกอันนะครับ เราอาจจะขึ้นเป็นเกราะเกิดก็ได้นะครับ ตอนนี้แต่ว่าเกราะเกิดเนี่ยมันให้ damage ต้นเกมที่ไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะออกเป็นดาบเหลืองก่อน แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปออกพวก Uriel Band นะครับ หรือถ้าจะไม่ออก Uriel Band นะครับ ก็ออกเป็น Omni Arm ก็ได้ครับ Chain Hammer เนี่ยค่อนข้างยืดหยุ่นระหว่าง Omni Arm กับ Death Sickle นะครับ Death Sickle เนี่ยมีข้อดีตรงที่ถ้าเราเล่นสาย damage ล้วนที่แรงมากๆ ตัวเราอาจจะนิ่มมากๆนะครับ Death Sickle จะช่วยยืดเวลาตาย หนึ่ง วิทำให้เราสามารถปล่อย skill หนึ่งในร่าง ulti ได้นะครับ ก่อนที่เราจะตายซึ่งทำ damage ได้สูงมากๆนะครับ เป็น item ที่ค่อนข้างดีบนตัว tachi นะครับ Odin Will ก็ค่อนข้างดีบนตัว tachi เหมือนกันนะครับ เพราะว่า Odin Will เนี่ยจะช่วยเสริม damage เป็นเปอร์เซ็นต์เมื่อ tachi โดนตีนะครับ ทีนี้เนี่ย tachi พอมันเป็น True Damage เนี่ยมันเสริม damage เปอร์เซ็นต์เป็น True Damage เลยทำให้ Odin Will เป็นไอเทมที่ดีมากๆบนตัว tachi ครับ late game เราอาจจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสายแทงมากขึ้นหลังจากที่ก่อเกิดเราใช้ไปแล้ว สอง ทีนะครับ ออกเป็น Shield of Loss แล้วก็ Amulet of Longevity ก็ดีเหมือนกันนะครับ ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยให้พลังชีวิต สองพัน นะครับ แถมยังทำให้เวลาที่คุณโดนตอดนะครับ คุณไม่ต้องกลับบ่อแล้วไปทำเกมเลนอื่นได้เรื่อยๆนะครับ ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์มีก็ดีนะครับ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะว่า tachi เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ต้องใช้ลด cooldown เยอะมากนะครับ ulti ของเขาสามารถรี cooldown skill หนึ่งแล้วก็ skill สองได้อยู่แล้วนะครับ Gaia Standard นะครับก็เป็นไอเทมที่ดี แต่ถ้าเขาออกไอเทมตัด heal มาเนี่ย มันก็อาจจะทำให้คุณอยากออก Medallion of Troy มาเหมือนกันนะครับ ซึ่งไอเทม late game ของ tachi เนี่ยถือว่ายืดหยุ่นมากๆนะครับ ไม่มีอะไรตายตัวสักชิ้นเลย ถ้าสมมติว่าเขามีพวกไอเทมเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับ เราก็เน้นออกพลังชีวิตเยอะๆนะครับ เราก็ไม่ต้องเน้นพวกเกราะแล้วก็ต้านทานเวทมากนะครับ Rock Shield เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เขาตีเป็น True Damage นะครับ มันทำให้ไอเทมชิ้นนี้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเขาไม่มี True Damage เยอะ Rock Shield ก็เป็นไอเทมที่ดี คอนเซปต์ของ tachi นะครับ สายแท้งคือถ้า True Damage นะครับ หรือว่าเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์ของอีกทีมเยอะนะครับ ให้เราเน้นออกเลือดเยอะๆไว้นะครับ แต่ถ้า True Damage ของอีกทีมกับเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์ของอีกทีมน้อยนะครับ ให้เราออกเกราะมาเยอะๆได้นะครับ แต่ late game ส่วนมากเขาเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์กันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกไอเทมที่ทำให้เลือด tachi เยอะเนี่ย มันก็ทำให้ tachi เนี่ยถึกและยืนได้นานในหลายๆกรณีครับผม ที่เหลือนะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนี่ยเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ เกี่ยวกับไอเทมอื่นๆนะครับที่ผมทดลองมาแล้วแต่ว่าไม่ได้เอามาพูดในคลิปนะครับ งานเดิมนะครับรอบสามนะครับ เหมือนเดิมครับตีครบสาม stack นะครับบึ้มนะครับแรงกว่าเดิมนะครับ บางตัวอาจจะไม่ตายนะครับ แต่ก็เจ็บหนักนะครับ แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาออก Chain Hammer นะครับ ที่ตอนแรกไม่ได้ออกข้ามคลิปไปเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปเปิดนะครับ ระยะการเปิด skill เนี่ยไกลอยู่นะครับ กระโดดข้ามสิ่งของได้หลายอย่าง บางทีไม่ต้องตีให้ครบสามทีเราก็กด skill หนึ่งไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ แรงเหมือนกันนะครับ เบาลงมานิดหน่อย แต่ว่าถ้าระยะมันไม่ถึงก็ใช้ได้ครับ ในการเอาป้อมนะครับ กดตีปกติก็ถือว่าทำ damage ได้แรงนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะแรงกว่าเดิมนะครับ ก็กด ulti นะครับ เพราะว่ามันจะตีป้อมเป็น True Damage มันจะทำได้แรงกว่าเดิม แต่ก็ไม่ใช่วิธีที่แนะนำ เพราะบางทีเนี่ยการใช้ ulti เพื่อเอาป้อมนะครับ มันทำให้เราไม่มี skill หนี แล้วถ้าสมมุติว่าเขามา gank เราตอนเราเอาป้อมเขาอยู่ skill หนีเราจะน้อยลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยตีปกติก็พอครับผม ก็งานเดิมๆเรื่อยๆนะครับ รับ creep lane นู้นรับ creep lane นี้นะครับ ในการ solo queue นะครับ สอง หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ulti นะครับ แล้วก็ skill สองอีกที จะเห็นได้ว่านะครับการอัพ skill สองนำเนี่ยมันพึ่งพาได้มากกว่าการอัพ skill หนึ่งนำ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะกระโดดหลบ skill หนึ่งเราของเราก็ได้นะครับ ตอนที่เราชาร์จ พอเขาตายก็เป็นโอกาสดีนะครับ ที่เราจะเอาป้อมเทคนิคหนึ่งในการเอาป้อมนะครับ ก็คือไม่ต้องตีฮีโร่อีกฝ่ายนะครับ ป้อมจะได้ไม่ aggro เราหรือว่ามาตีที่เรานะครับ ดันเลนขึ้นไปสูงๆนะครับ แล้วก็ค่อยไป gank ทำเกมนะครับ ทีนี้เนี่ยผมอยากให้ดูช็อตนี้นิดนึงนะครับ เป็นช็อตที่ผมไม่มี skill รอนะครับ แล้วก็พยายามเล็งหา carry อยู่นะครับพอกระโดดใส่ carry เนี่ยผมโดน Gilder ล็อกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้ผมชะงักแล้วไม่สามารถตีเขาได้นะครับ ซึ่งโชคดีที่ไม่ตายนะครับ ความแตกต่างคือพอผมมี skill รอแล้วเนี่ย มันจะช่วยลดการโดน ซี ซี นะครับทำให้ต่อให้ผมโดน ซี ซี อยู่เนี่ย ผมก็ยังสามารถตีได้นะครับ และนี่ก็เป็นประโยชน์ของ skill รอนะครับ ซึ่ง cooldown น้อยมากนะครับ แล้วก็ยังช่วยเราทำ damage ที่แรงมากขึ้นอีกด้วยนะครับ สาระน่ารู้เทคนิคการกดรอนะครับ ให้กดหลังจากที่เรากด ulti ไปแล้วแล้วลอยแล้วเราฟันสองทีเสร็จค่อยกดรอนะครับ เพราะว่าการฟันสองทีแรกนะครับ ตอนที่ tachi ลอยอยู่ ระหว่างที่ ulti นะครับ มันจะไม่แรงมากทำให้กดรอไปก็ไม่คุ้มครับ มาเอา dark นะครับ ทุกเกมเวลาที่เราอยากปิดเกมหรือว่าอยากจะพลิกเกมเนี่ยต้องมาเอา dark นะครับ แล้วก็บางทีเราอาจจะไม่ต้อง combo เต็มชุดนะครับ สอง หนึ่ง หรือว่า หนึ่ง สอง หมด เรากด สอง แล้ว ulti ไปเลยก็ได้หรือ ulti ไปเลยก็ได้นะครับ มันแล้วแต่สถานการณ์นะครับ แต่ถ้ามีจังหวะเวลาการใช้ skill หนึ่งหรือ สอง ก่อนก็ใช้ไปก็ดีครับ มันจะช่วยบวก damage นะครับ แต่หลักๆเนี่ยตัวมันตีแรงมากอยู่แล้วนะครับ หลังจากเขาหมด True Damage นะครับ ถ้าศัตรูอยู่ไกลเราสามารถใช้ skill หนึ่งแล้วก็ dash ไปหาเขาได้นะครับ แล้วนี่ก็เป็นทุกอย่างที่ผมรู้เกี่ยวกับตัว tachi นะครับ ก็แบ่งไปให้หมดแล้วนะ ก็ถ้ายังมีคำถามอะไรอยู่นะครับ เกี่ยวกับตัวละครนี้นะครับ สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วผมก็ยินดีที่จะตอบนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้วันเกิดผมด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วกันนะครับ MidnightMax ลาไปก่อน สวัสดีครับ
I make you free. And